เปรี้ยวอยากหาเงินเข้าบ้านนิดๆหน่อยๆก็ยังดี
แต่ก็จริงของเองอะหาเงินเองยังไงมันก็ภูมิใจกว่า ไม่เหมือนนางอ้อน ให้ผู้ชายเลี้ยง
เปรี้ยว
ฮะ
ดีนะที่เมื่อคืนไอ้ชั่วนั้นถูกจับตัวไปอ่ะ ไม่งั้นพ่อเป็นห่วงเองมากๆเลยรู้ป่ะ ยิ่งชอบกลับบ้านกลางค่ำกลางคืนอยู่ด้วยนะเองอ่ะ
พ่อ ถ้าเปรี้ยวมีความรู้เปรี้ยวก็อยากเรียนต่อนะพ่อ เพราะพ่อไม่มีความรู้อะไรก็ทำได้แค่รับจ้างต้องทำงานกลางคืนแบบนี้
เปรี้ยว งั้นเองก็ไม่ต้องทำงานอยู่ช่วยแม่ขายส้มตำก็ได้ลูก
ไม่ได้หรอกแม่ เปรี้ยวอยากหาเงินเข้าบ้านนิดๆหน่อยๆก็ยังดี
แต่ก็จริงของเองอะหาเงินเองยังไงมันก็ภูมิใจกว่า ไม่เหมือนนางอ้อน ให้ผู้ชายเลี้ยง
เดี๋ยว แม่ไปรู้มาจากไหน
เอ้า ก็อีกกับนางโอมันคุยไงมันบอกว่าคุณชินน่ะเลี้ยงนางอ้อน ก็ว่าอยู่มันหาเช้ากินค่ำแบบพวกเราทำไมไปอยู่กรุงเทพมันถึงได้อู้ฟู่จังวะที่แท้ก็มีคุณชินเลี้ยงนี่เอง
แต่คุณชินมีแฟนแล้วนะแม่
แล้วยังไงวะเปรี้ยว มีแฟนเขาก็เลี้ยงมันได้ก็เลี้ยงก็เป็นของเล่นไงสุดท้ายเขาก็แต่งงานกับแฟนเขาอยู่ดีป่ะ ไม่เชื่อที่แม่พูดใช่ไหม โอเคไม่เชื่อก็ตามใจแต่รู้ไว้แล้วกันว่านางอ้อนน่ะมันร้าย